เฮียเนี่ยเฮียเนี่ย
สวัสดีครับ นี่คือรายการของคนกากากากครับ
ถ่ายท
นี่ครับ นี่คือตัวตัวประกอบครับ มันเป็นคนที่เดินหน้าเออคุณดูได้ครับดูได้เอ้ยได้เออได้เอออันนี้ครับเราจะมาทำเออโครงงานวิทยาศาสตร์ของครูอออสี
ำ
กูพ่อบ่ ว่าปักหานี่ก็ถ่ายไปเลยเนี่ยก็ตบเอามาเหี้ย
เต่าห้องเลย
นี่คือรายการของคนกากาครับ นี่ครับตามผมมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูโครงเราทำโครงงานครับ
โอ้โห เดินไปในทางสว่าง มืดแล้วครับท่าน เดินไป เดินไป
ครับ
อือหือ
มันเป็นรายการของคนกากา
รุมรุมรุม ตอนนี้เขากำลัง
เชี่ยนี่คือเดินหน้าเลยครับ
ตอนนี้เขากำลัง ล้อมเทียนใหม่นะครับท่าน
เอามาเทใส่นี่ดู
นี่จะรอให้มัน
ล้อมล้อมล้อมเฮ้ยเดิน
อ่า
เทเทียนแล้วเทเทียนแล้วโอ้โหเรามาดูกันครับ
มันจะเป็นสีจริง
เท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 
เท
เป็นเนาะ อุ้ยร้อน
มันคือเทียนสีแดงนะครับท่าน
จับจับใส่มันไว้นะ
สีแดงเลยครับ
สีแดงนะครับ
อาเทเทให้มันเต็มเลย
คุณอย่าเข้าใจผิดนะครับ นี่คือสีแดงครับ
พอ
มันเอียงอ่ะ
แล้ว
เออ
จากนั้นทำ
ทำไมไม่พักให้เอียงอ่ะ
จากนั้นทำอะไรต่อครับท่านจีเนียร์
เอียงว่ะ
ทำมันครับเอ
นี่คือ เทียนที่กำลังรอให้มันแห้งนะครับ
สรุปแล้วสีฟ้าไม่ได้ใช้
แล้วสีฟ้าใช้มั้ง
ใส่อยู่มันผสมกับสีม่วงมันเลยเป็นสีน่ะ
ว่า
เออ
เมื่อบอกอ่อนน้อ
อ่อน
ย
จะต้องมาทีเลย
ด้อยอ่อนด้อย
ลงกับลงกับสีแดงไม่รู้ป่ะสีสีน้ำเงินรวมกับสีแดงเป็นสีสีม่วง
อันนี้บ่
เออใช่ไม่เคยรู้ป่ะ
สีเขียวรวมกับสีแดงเป็นสีน้ำตาลว่ะ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
เกิดมา
อ้าวเขาเห็นแบบผสมสีบ่ยังบ่
เออ
โอ้อยู่
เขากำลังคนนะครับ คนหน่วยนะครับ
เออ
คนหน่วย
คนหน่วยอ่ะ
อันนั้นล่ะ
อะไร
อีกอันล่ะ
อีกอันไหน
ใส่สาร
ลองใส่มอร์ฟีนเอ้ยไม่ใช่พารามาฟิล
อย่าไอนะครับอย่าไอโอ้ยล้อเล่น มันเป็นสีขาวครับ
ลองใส่ดู
ไม่ใช่ปลาฟิวเทียนขาว
ใส่ไปแล้ว แล้วก็รอคน
นั่นแหละลองใส่ดูมันจะเป็นยังไง
หน่วยนะครับ
บ่ลองดอกขี้คร้านลองละ
จริงๆแล้วครับวันนี้จะมีสมาชิก ถ่ายทำอยู่ทั้งหมดห้าห้าคนนะครับ
แต่อีกสองคนนะครับนอกเนื่องจากไอ้น่านมันมันอยู่เล่นเกมที่บ้าน
เขา
ส่วนเบสเขา
เขาไปเล่นเล่นกีฬาชนิดหนึ่งครับ
เขา
ที่จะเป็นกีฬา ในโลกกลมแล้วแทงครับ ว่าเล่นครับมันเป็นกีฬา กลางแจ้งครับแล้วผมก็เออ
อืม
ตึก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 
อืมอืม
ออมเออ
you know ตอนนี้เรามาตามติดชีวิตคนเล่นเกมต่อครับ
บัก
เหี้ยดับ
บักนี่ก็เล่นแต่โทรศัพท์กู
ดับเลยข้างไม่มี
เออ
อ่าฮะดับดับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เรามาดูการเผาเทียนนะครับ เผาแล้วได้อะไรครับ
จะบอกว่าเผาครับจะบอกว่าล้อมครับ
อ่ะล้อมก็ได้ครับ นี่คือตะเกียงของพวกนี้เราขโมยมาจากห้องวิทยาศาสตร์จากด้านบนนะครับ
ใช่ใช่
ที่สองครับ
ตึก ตึก
สองครับห้อง
ตึกสองครับ
เอพีทั้งสามห้องเลยครับ
ห้อง เอ พี ทั้งสามห้อง
ที่เรียนกับห้องนั้นมี
คุณครูอ๋อ
ละ
อ๋อราศี
อรวรรณครับ
อ๋อ โอ้ดูแล้วมันๆนะครับ เหมือน
มันอะไรครับมันลื่นมากเลยครับ
เหมือนเหมือน เหมือนเนื้อมะพร้าวในน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมอะไรครับสีเขียว
แล้ว
ยาอ่อนนะครับ
น้ำเชื่อมใส่น้ำเขียวไงครับ
ถูกต้องครับ
จะยืมจะ
อ่ะ
เอาเฮ้ยสีอะไรเฮ้ยสีอะไร
อ่ะสีขาวไหมครับ
สีขาวเลยครับ
โอ้สีชมพู
นุด
โนชเรามาดูเขาคนหน่วยต่อนะครับ
คนอะไรนะครับ
คนหน่วยครับ คนหน่วย
อันนี้ก็บางแขนอยู่เลยเอ้ยมันยาวอ่อนนั่นนี่
โอ้โห
อะไร
รู้ไหมครับอันนี้อะไรครับ
จะทำงานดิ
นี่คือ เศษ
เศษเชี่ย
ไม่รู้สิครับ
มันคือคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่อยากพูดครับ
เรามาดูสถานที่ที่เราทำกันนะครับ
โอ้ทำอะไรนะครับ
เดินดุยดุยนะครับ เดินดุยดุยดุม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 โอ้โห มีคนห้องอื่นดิ่งมาด้วย เดินมาต่อ สถานที่กลางๆนี่คือ คือโรงอาหารโรงเรียนอนุบาลเองนะครับ
เราเรามาตามดูชีวิตของคนกากๆกันเถอะครับเย่
ครับ
you know
you know
ที่นี่ you know ห้องน้ำของที่นี่จะเป็นห้องน้ำร้าง ซึ่งผมจะเล่าเรื่องให้ฟังครับ มีวันหนึ่งครับ ภารโรง ทุกคนเข้าเข้ากลับกันหมดแล้วภารโรงยังไม่กลับภารโรงเลยเข้าไปห้องที่ห้องน้ำแล้วเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่
เดินนะครับ
เขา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 ก็ด้วยความหวังดีของเขาก็เลยถามถามว่า หนูทำไมหนูยังไม่กลับอีกล่ะลูก ไอเด็กเด็กผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า หนูยังไม่กลับค่ะ ไม่มีใครมารับหนู ภารโรงคนนั้นก็ด้วยความห่วงใยก็ตอบมาอีกว่า อ้าวทำไมไม่มีคนมารับหนูล่ะจ๊ะ แน่นอน เออ ทีนี้ ทีนี้พันทีนี้เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ ตอบด้วยว่า หนูตายแล้วค่ะ ทีนี้ ไอ้ภารโรงคนนั้นมันก็ยังไม่รู้ ว่า เด็กคนนั้นตาย ภารโรงก็ถามว่า อ้าว หนูเป็นอะไรนะ หนูตายแล้วค่ะอ้าวภารโรงก็ตกใจเนื่องเนื่องจากภารโรงคนนั้นไม่ ไม่ไม่ไม่เป็นคนที่กลัว สุกี้น้ำนะครับ
อะไรคือสุกี้น้ำครับ
ผีครับ
อ๋อเหรอครับ
แล้ว ห้องน้ำนี้ครับ
ห้องน้ำนี่ครับคือห้องจุดกำเนิด อ๋อ
แล้วหนูคนนั้นก็บอกว่าผมขอไป
<laughs> อ่ะเราไปกลับที่ถ่ายทำกันนะครับ
ไปครับ
โอ้โห
นี่คือรถรถแม่ของ
นี่คือรถ
ทัศพลทัพถาวรครับ
นี่คือรถของแม่ของทัศพลทัพถาวรครับ
หรือชื่อเล่นชื่อว่านนท์ครับ
เรามารีวิวกันนะครับ
เรากลับที่ถ่ายทำกันเถอะครับ
โอ้ครับแค่นี้พอแล้วครับโอ้โหปากกลับ
โอเค หยุด
เดินดุยดุยเดินตุยตุย
คุณว่าเขา เขาจะดูของของเราหรือเปล่าครับ
ไม่รู้สิครับแล้วแต่ว่าไอเชี่ยนะมันจะมาดู
คุณผมว่าคุณ หยุดก่อนไหมครับ
ไม่ล่ะครับ
มันยาวไปหรือเปล่าครับ
ไม่ครับร็อก
เราเราเราจะถ่ายทำหนังหนังหนังสั้นหรือเปล่าครับ
อ๋อเอาหนังยาวๆครับ
หนังยาวๆใช่ไหมครับ ทำภาพยนตร์เลยไหมครับ
อ๋อไม่ครับผมไม่มีตังค์ขนาดนั้น
เออแล้วคุณจะถ่ายไปทำเหี้ยอะไรครับนี่
อ๋อถ่ายมาเล่นๆเอาไปโพสต์ทางเน็ตใน เฟซบุ๊ก ครับ
มันก็เล่นอย่างเงี้ยเหี้ย
มองดูท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
ไม่เป็นเช่นเคย
ฤดูร้อนไม่มี
ฤดูร้อนไม่มีเธอทุย
ถุยพ่องอะ
เออเดี๋ยวพ่อมึงเลย
อ่ะเดินมาเจอคนหน้าเออเออเซ่อเซ่อกำลังเดินมาครับเดินมาพร้อมกับ
ซึ่งแม่เขาชื่อแปมครับโอ้
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ยหยุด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 
น้องครับน้องครับ
โอ้โห
ไอ้นี่มันชื่อน้องครับแม่มันครับ แม่มันชื่อน้องนะครับ
แล้วไงครับผม
โอ้โห
วชิระวชิระวชิระ
ไม่แคร์ ผมไม่แคร์ครับ
กลับมาครับกลับมาที่เดิมครับ
ปาน สุจิตาครับ ไอ้เหี้ยนี่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เคียตัวเองครับ
พ่อมันชื่อนนท์ครับ
ใช่ครับโอ้โห
แม่มันชื่อเกียง
มึงรู้ได้ไงกูไม่เคยบอกพ่อมึง
ทำไมมึงตัวดำๆเพื่อน
โอ้กูดำอยู่แล้ว
<laughs> มึงยืนกลางแดดไป มองไม่เห็นเลย
แค่รายการจะถ่ายไม่ดีเลย
จะเอ๋จะเอ๋อ้าวอ้าว
เอาเอาเอาเอฟเฟกต์อะไรของ
อ้าว
ไป
มึง
เอฟเฟกต์ขาวหาวร
ไปไป
ครับ อ้าว นั่นคือแม่แปมครับ
ปิดไฟดับครับ
แล้วแม่ผม
ไม่ดับพ่อ
นั่นคือ
ไฟดับแม่งจี้
นั่นคือคนที่อยู่แถวๆมอไซค์นั่นคือแม่ปั่นนะครับโอ้โห
ไม่ได้ทำมาทำเลย
มีคนไปแดงน้ำเขาคือจะเป็นตัวแดงน้ำ
ตัวตัวแดกไก่นะมึง
เขาจะแดงน้ำที่มัน
นี่ครับ
เขาจะไปแดงน้ำที่มันมีไอ้เชี่ยแบคทีเรียอะไรแปดตัวต่อหนึ่งลิตรนะครับ
เนี่ยครับ
โอ้โห
มันเป็นตัวกินไก่ครับ
กินไก่
เอาไป นี่ครับนกครับ
ผมกินไก่ย่าง
จากนกครับ
นกน้อยครับ
นะครับผมไม่ได้กินไก่ทอด
นกน้อยครับ
นกน้อยก็บินเรือ
จะได้กูอยู่ด้วยเหรอ